ส่วนแมวก็เดินไปนู่นแล้วนะคะ ยืนอยู่ตรงหน้าต่างเนี่ยสาวตุ้มจะได้เห็น บรรยากาศ เห็นวิวทิวทัศน์รอบบ้านนะคะ ซึ่งหน้าต่างห้องนอนสาวตุ้มนี้ก็ไม่ตรงกับบ้านของใครนะคะ ก็จะ มีความเป็นส่วนตัว เมื่อวานนะสาวตุ้มไม่ได้ใส่ผ้าพันคอนะคะ สาวตุ้มก็จะรู้สึกเสียงเหมือนกับคล้าย จะไม่สบายนะ นั่นน่ะกระรอกก็ยังปีนปีนอ้าวกระโดดมาต้นนี้แล้วค่ะ เห็นไหม ไหนอะ มัวแต่ดูกระรอกไม่ได้ดูกล้อง กล้องก็ไม่ได้จับกระรอก นะคะ แล้วก็หนาวนะสาวตุ้มก็จะสะบั้นสะบั้นหน่อย ต้นไม้มันก็อยู่ห่างจากบ้านสาวตุ้ม เท่าที่มองเห็นนะคะ แล้วสาวตุ้มก็ ซูมได้ เต็มที่แล้วนะคะ แต่ว่าเขาจะอยู่ตรงที่มี กิ่งไม้แล้วก็เครือเถาวัลย์ปกคลุมนะคะ ก็เลยยังจะเห็นไม่ชัด แต่ว่าสาวตุ้มก็จะอยู่ตรงนี้ รอให้กระรอกนะคะ ไปตรงที่มัน เห็นชัดๆนะคะ เราจะได้ ดูกระรอกกัน ขอบอกไว้ก่อนว่ากระรอกตรงนี้ก็จะไม่คุ้นกับคนนะคะ ก็จะ แคระ นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ทิ้งขยะเปียกนะคะ ก็คือ เปลือกผลไม้หรือว่าผลไม้ที่ มันเน่าเสียนะคะ สาวตุ้มก็จะเอากล้วยที่มันงอมแล้วนะคะ ไปเสียบไว้ตรงนั้น <laughs> เพื่อที่จะให้นกแล้วก็กระรอกได้มา จิกกินนะคะ เพราะว่า หน้าหนาวเนี่ยนกก็จะ ไม่ค่อยจะมีแรง หาไส้เดือนหาหนอนนะคะ แล้วก็หนอนมันก็ไม่ ขึ้นมา กระรอกเริ่มลงมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ลงมาด้านล่างนะคะ หรือเขาวิ่งหนีแมวก็ไม่ทราบนะ พอแมวไปแล้วเขาก็ลงมาค่ะ เนี่ยค่ะกระรอก อันนี้เนี่ยวิ่งมาตรงนี้แล้วค่ะ เพราะว่าแมวเขาเดินไปทางโน้นเมื่อกี้ด้านหน้านะคะ ส่วนกระรอกก็ขึ้นต้นไม้ ตอนนี้ก็ลงมานะคะ ตัวสีดำ น่ารัก พ้นตึกไปแล้วค่ะ เราก็มา ชมถังขยะเปียกนะคะ ตรงนี้ก็ จะเป็นขยะเปียกนะ นกเมื่อกี้ที่ส่งเสียงจิ๊บจิ๊บจิ๊บอ่ะ คาบเอาผลไม้ไปให้ ลูกหรือเปล่า นะ ก็จะมาคุยตรงนี้ค่ะ อย่างที่บอกสาวตุ้มก็จะเอา แอปเปิลเอากล้วย นะคะ มาวางเสียบๆเอาไว้ ให้นกได้มาคุ้ยหากินนะคะ นั่นนะคะเขากำลังทุบตึกนะคะ โดยใช้รถเครน มันก็จะมีฝุ่นคลุ้งมานะคะสาวตุ้มก็จะต้องปิดหน้าต่างแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าฝุ่นมันจะเข้ามาในบ้านเนาะ และนี่ก็คือบรรยากาศแถวบ้านสาวตุ้มนะคะ วันนี้มีแดดค่ะ ก็จะรู้สึกอบอุ่นขึ้นมานะ สาวตุ้มก็ดีใจกับนกหนูเนาะ เขาจะได้มีความอบอุ่น เพราะว่าเราเนี่ยมีเสื้อผ้าสวมใส่ มีถุงมือถุงเท้ารองเท้าที่อบอุ่น แล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตตัวหนาๆก็ยังหนาวนะคะ ส่วนนกเนี่ยก็มีแค่ขนขาเล็กๆนะคะ ถุงเท้ารองเท้าก็ไม่มี กว่าจะพ้นฤดูหนาวไปได้ สาวตุ้มก็มีความรู้สึกสงสารนะ แต่ว่าจะทำยังไงล่ะ ธรรมชาติมันสร้างมาแบบนั้น คนเราก็เป็นสัตว์โลกที่มีการปรับตัว เมื่อเราปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้แล้วเนี่ย ก็อยากจะให้เราปรับตัวให้เข้ากับสภาพสังคมนะคะ อย่าเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกัน ให้โอกาสผู้ที่ด้อยโอกาสบ้าง เพื่อเป็นการสั่งสมบุญ แล้วก็ทำให้ตัวเราได้พบเจอแต่สิ่งดีๆด้วยนะคะ สาวตุ้มคิดแบบนั้นนะ แล้วก็การที่เราเป็นผู้ที่มีใจโอบอ้อมอารี เท่าที่เราจะทำได้ สาวตุ้มว่าสาวตุ้มก็ได้รับสิ่งดีๆจากวัฏจักรในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน การปรับทุกข์ปลอบใจให้กำลังใจ หรือว่าให้กำลังทรัพย์ เท่าที่เราจะทำได้ แล้วก็ไม่บังเบียดตัวเราแล้วก็ครอบครัวนะคะ สาวตุ้มก็พยายามที่จะเป็นผู้ให้บ้าง ถึงจะไม่มาก แต่ว่า สิ่งที่เราแบ่งปันให้ไปนั้น ก็สามารถบรรเทาทุกข์ให้คนคนนั้นได้ หรือว่าอุ๊ย นกก็วิ่งมา <laughs> นกก็บินมา มาฟังสาวตุ้มจ่ม <laughs> นกเขาด้วยนะคะ นกเขาชวา มาฟังสาวตุ้มจ่ม คิดว่าสาวตุ้มคงจะให้อาหารกินละมั้งคะ ก็เลยมายืดคอเต่าเอื้อมๆมองๆ โอ้ย น่ารักจังเลยนะคะ นั่นน่ะ บินไปเกาะต้นไม้ ต้นไม้ต้นนี้ก็เป็นอาหารใจของสาวตุ้มนะคะ เวลาที่สาวตุ้มคิดถึงบ้านตำแย สาวตุ้มก็จะมองไปที่หน้าต่างแล้วก็มโนภาพไปว่า <laughs> ตอนนี้อยู่ที่บ้านตำแยนะคะ สำหรับคลิปนี้สาวตุ้มก็มาบ่นให้เพื่อนๆฟังนะคะ อย่าเพิ่งรำคาญนะ เพราะว่าบางครั้งบางทีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยที่เราได้ยินได้ฟังมาเนี่ย ก็สามารถที่จะช่วยให้เราสบายใจขึ้นมาได้นะคะสำหรับท้องฟ้าที่หน้าต่างบ้านสาวตุ้มนี้ ก็วันนี้สดใสค่ะนะคะ ก็จะมีเครื่องบินส่วนตัวนะคะ เครื่องบินเล็กออกมาบินแล้วค่ะ แต่ว่าบนนู้นนะคะบนภูเขานะคะ ก็จะมี คิดว่าน่าจะเป็นหิมะตกนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ บ้านสาวตุ้มด้านขวาจะติดกับภูเขานะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายนี้นะคะที่มีพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยแหละค่ะ ก็จะติดกับทะเลสาบนะคะ ฝากคลิปนี้ให้เพื่อนๆเป็นกำลังใจ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ